เอาเลยครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาลงด่านInfinite Dragon Ball History ด่านของจักรวาลที่ 7 นั่นเองนะก็เป็นด่านที่ผมเคยพูดนะ เอาไว้ว่าเป็นด่านที่ผมตั้งใจจะทำนานแล้วล่ะแต่ว่านั่นแหละมันไม่มีเวลาแล้วก็ทำคลิปรีวิวนะคือ <laughs> พอเป็นช่วงนานไปมันก็ มีตัวอื่นมาให้รีวิวก็ตอนแรกคือตั้งใจว่าไอ้เนี่ยไว้ที่หลัง นะแล้วก็จะทำคลิปรีวิวผู้เฒ่าเต่าแต่ว่าคราวเนี้ยมันมีข่าวว่าจะ EZA ผู้เฒ่าเต่าผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยรีวิวผู้เฒ่าเต่าก็ได้เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปหน้าตอนที่มัน EZA แล้วเลยดีกว่านะเอาจริงคือขี้เกียจทำหลายคลิปแล้วแหละนะแล้วก็ทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นทีมของ จักรวาลต้องรอดนะฮะก็คือเป็นซาก้าจักรวาลต้องรอดนั่นเองก็คือ ใน mission ของด่านเนี่ยมันจะต้องใช้ตัวละครจากจักรวาลที่11 3ตัวแล้วก็จักรวาลที่6 3ตัวขึ้นไปนะแล้วก็จบภายใน24 turn มั้งถ้าที่จำไม่ผิดนะ ก็จะมีประมาณนี้คือ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะสมมุติแบบไม่มีตัวละครเอาจริงอะ ทีมนี้ผมก็ไม่ค่อยไหวตรงที่จีเรนนะเพราะว่า ผมไม่มีจีเรนสีเขียวแต่ก็ มันก็ผ่านมาได้นะฮะแต่ว่าใช้เวลา34 turn มั้งโคตรนาน แล้วก็จะมีทีมสมมุติใครแบบ มันไม่ครบจริงๆก็เล่นทีละทีมถ้าเกิดไม่ผ่านไม่ไหวนะก็เล่นทีละทีมก็เล่นเป็นทีมแบบ บทจักรวาลนะก็คือจะมีเจ้า ตัวนี้ ที่เป็นผู้นำของ บทจักรวาลต้องรอดนะ แล้วก็เป็นผู้นำจักรวาลที่7นะครับผมแต่จริงๆก็นำผู้ <laughs> นำมันต้องนำไอ้บทจักรวาลต้องรอดอยู่แล้วเพราะว่ามันตัวอื่นมันก็เป็นไม่ใช่จากจักรวาลที่7ถูกปะล่ะนะ ก็ถ้าใครมีตัวนี้ก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็ถ้าใครไม่มีก็ เล่นทีมจักรวาลที่11คือถ้าเกิด ไม่ผ่านจริงๆแบบเล่นเจ้าทีมเนี่ยไม่ผ่านจริงก็ใครที่มีจักรวาลที่6ล้วนก็เล่นจักรวาลที่6ล้วนได้นะแล้วเกิดใครแบบมีจักรวาล11ล้วนก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ ถ้าแบบมีจักรวาล11เนี่ยมันจะง่ายหน่อยตรงที่ผู้นำของมันแต่ละตัวเนี่ย ไม่ใช่แต่ละตัวคือจีเลนเนี่ยมันจะเป็นผู้นำบทจักรวาลต้องรอดนะฮะมันก็แบบ มันก็ครอบคลุมกว่าถูกปะล่ะแต่ถ้าเกิดเป็นจักรวาลที่6เนี่ยก็อาจจะต้องหาตัวอื่นมาเสริมนะครับผมแต่ทีมนี้คือทีมที่ผมผ่านนะฮะ ใน record ไม่มีหรอกเพราะว่าผมใช้ทีมอื่นผ่านไปแล้ว ก็คือทีมนี้เป็น14นาที <laughs> อันนี้ส่วนตัวอันนี้แค้นส่วนตัวคือมันไม่ผ่าน24ได้คือผมเล่นประมาณ3รอบมั้งถึงจะผ่านทุก mission นะฮะ ก็เลยเอาทีมนี้แหละแม่งมากระทืบ <laughs> เอามากระทืบนะฮะ ก็ประมาณนี้โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเราจะเปลี่ยนเป็น item heal นะฮะเพราะว่า เพื่อความ safe เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีจีเลนแบบ 100% มาให้ยืมเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคเริ่มกันเลยนะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าพูดไปก็ นะกินไปหลายนาทีแล้วแล้วก็ด่านนี้มันต้องเหมือนพยายามต่อแต่ มันใช้เวลาอยู่นะฮะ แต่มันผ่านได้ น่าจะชัวร์น่าจะนะ น่าจะชัวร์อยู่เลย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะชัวร์อยู่นะฮะ ผมว่าน่าจะชัวร์มากเพราะว่า มีจิเลนอยู่ <laughs> จิเลนคือ key หลักนะ คือมันเหรียญมันครอบคลุมแล้วก็มันตัวที่เก่งมากแค่ 15% ก็เก่งแล้วว่ะ มันไม่ได้เหมือนโกคูแบบ UI 6 ปีนะคืออันนั้นอ่ะมันก็เก่งจริงนะแต่ว่าตัวนี้คือมันเก่งแบบ เปิดมาเก่งอ่ะ ไอ้นั่นก็เปิดมาเก่งนี่หว่า แต่นั้นมันจะครอบคลุมกว่าใช่ไหมแต่ตัวนี้คือ ความถึกแล้วความแรงนี่ แม่งสุดมาก <laughs> ก็คือมันดีไอ้ passive แบบมันจะบวกอะไรนะ บวกอะไรบ้าง <laughs> บวก Attack กับ Defense กี่เปอร์เซ็นต์ 3 ไอ้ 200% นะ อย่างละ200ก็คือ Attack กับ Defense 200% ซึ่ง มัน คือมันเปิดมามันบวกให้เลยอะแล้วก็เนี่ยมี โดนตีแล้วเพิ่มคีย์ให้ตัวเองนะก็อันนี้ 69% ยิงไม่มีตัวซับยิงทีละ4 ล้าน 1 69% ยิงทีละ4แล้วก็ตายไปเลย <laughs> เอาเคฟ ไอ้คาลิฟล่ากับเคลผมยังไม่ได้ stack เลยสวยแล้ว ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะฮะ ยังไงทีมนี้มันก็ผ่านอยู่แล้วนะ ถึงจะไม่ผ่านแบบ ทีมเดียวทุก mission ก็เถอะแต่ว่าถ้าเกิดมีจิเลนนี่ผมว่ามีโอกาสอยู่ แต่ก็นั่นแหละ ถือว่าเบา ถือว่าโดนเบาอยู่ คือถ้าเกิดมีจีเลน LR เนี่ย มันผมว่าน่าจะทำ ทีมเดียวผ่านได้เลยนะ แต่ก็ไม่มีก็ไม่บ่นแล้วกัน <laughs> ไปรอลุ้นจากตั๋ว66ใบแล้วกันนะผมอะ เพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียวแล้วแหละ ก็คือต้องลุ้นจากตรงนั้นอย่างเดียวละ ที่เหลือก็โกคู UI สีแดงก็ งั้นๆละ ได้มาก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็มี UI สีม่วงอยู่แล้วนะ ECA stat ก็ใกล้ๆเคียงกันอ่ะ คือถ้าได้มามันก็เป็น 55% ถูกไหม แต่ตัวนี้น่ะคือ 100% เลยนะ ตัว ECA อ่ะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นแล้วนะ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่ได้เห็นแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะมีอีกแหละ 5,400,000 อือหือ โอ้โห คือจีเลนมันจะมีความสามารถ ที่ เหมาะกับ แบบทั่วไปเลยนั่นก็คือ การตีทะลุทุกสี ถ้าอีกฝ่าย มีสถานะลด Attack หรือ เป็นเรียกว่า debuff แล้วกันนะ ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี debuff ลด Attack กับลดป้องกันอยู่นะ มันจะตีเข้าทะลุทุกสี ตีเข้าแบบไม่สนใจสีอะแล้วเกิดอีกฝ่ายติด stun เนี่ยจะยิงเป็น cri นะฮะ <laughs> เก่งมาก คือมันเก่งแบบ ง่ายๆเข้าใจปะ คือโกคูนี่เอฟเฟกต์มันจะ UI มันจะเยอะใช่ไหมแต่จีเลนเนี่ย มันน้อยๆพอ น้อยๆแต่แบบมันใช้งานได้เลย แต่ก็นั่นแหละฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ บางทีถ้าเกิดแบบโดน damage แรงๆเราก็ต้องการหวังหลบใช่ไหมล่ะเราไม่ค่อยอยากโดน damage ถูกป่ะล่ะ อย่างเทพทำลายล้างอย่างเงี้ย <laughs> หลบเถอะอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคดิสโป 901,000ตีไป เราก็พยายามเอาคาลิฟล่ากับเคลแบบ stack ไปเรื่อยๆนะ เวลาด่านหลังๆมันจะได้ยืนแทงกับไอ้ โกคูกับฟรีเซอร์ได้นะ ก็คือตอนนี้น่า อีกประมาณสัปดาห์นึงก็น่าจะใกล้เข้า น่าจะเข้าไอ้ part 3แล้วแหละผมว่า จนจะ part 3แล้วกูยังไม่ได้เบจิต้าบลูอีโว LR เลย <laughs> ยังไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้เมื่อเช้าก็เปิดไป50 เม็ดก็ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ไม่มีก็คือแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะใช้คำนี้แบบ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะ เป็นอะไรที่ นะน่าเสียดายอยู่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าและไอ้ตู้ Top Legendary เนี่ย ไม่ต้องหวังนะฮะสำหรับผมคือผมแม่งไม่มีโอกาสได้จากไม่เคยได้ LR ตัวใหม่จากตู้นั้นเลยสักครั้งเดียวตั้งแต่เล่นเกมมา คือมันมีประวัติให้ดูใช่ไหมว่า เล่นมากี่วันละ 1,130 กว่าวัน39 วันอันนี้น่าจะเป็น 1,140 วันละ ไม่เคยเปิดได้ LR ตัวใหม่จากตู้นั้นเลยตู้ Top Legendary ผมก็เลยรู้สึกว่า เอาจริงนะ <laughs> ผม เอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยอยากจะเปิดไอ้ตู้เชี่ยนั้นเท่าไหร่เพราะว่า เปิดทีไรไม่เคยได้มันจะมีครั้งหนึ่งที่ได้ LR จากตู้นั้นไม่ใช่ครั้งหนึ่งหลายครั้งมันไม่ใช่หลายครั้งอีกเดียว มันเป็นแบบ ยังไงวะมันไม่ใช่หลายครั้งอะแต่ว่ามันก็แบบพอมีได้ LR อยู่บ้างก็เยอะอยู่นะแต่แม่งเป็นตัวเก่ากึกเลยก็คือโกคูแบล็กหรือทรังส์ ครับ ได้แต่2ตัวนั้นเวลาเปิดได้ LR จากตู้เชียนั่น2ตัวนั้นเลย ไอตัวใหม่ๆที่ผมได้นี่คือได้จากการันตี ได้จากตั๋วฟรี นะ แต่เปิดเองอะไม่ได้ ต้องรอคนมาประเคนให้ แม่งไม่ได้จริงๆผมก็เลยรู้สึกว่ากูไปเปิดตู้ Dokkan Fest แบบ ต่อให้มัน การันตีหน้าตู้มันก็ยังดีกว่าหรอวะอะไรมาแบบเนี้ยนะ <laughs> อันนี้ความคิดแบบส่วนตัวล้วนเลยเนี่ย โอเคเหมือนมานั่งบ่นอย่างงี้ไม่รู้อะแต่ว่านั่นแหละต้องเข้าใจนะฮะที่ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปเปิดแบบตู้ Top Legendary อะเพราะว่า เปิดไปแล้วแม่งก็ไม่มีอะไรจริงๆ แต่จริงๆก็อยากขยันแบบเปิดสัก multi หนึ่งนะแบบทุกครั้งที่ตู้มาอย่างเงี้ยก็อยากเปิดสัก multi หนึ่งแต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรจริง <laughs> คือถ้าเกิดทำคลิปเปิด50 เมตรจะมีคนดูอยู่เหรอถามจริงเหอะ <laughs> แบบมีงบพอแค่50อย่างเงี้ยแล้วเปิดมาไม่ได้แล้วแม่งแห้งแห้งทั้งคลิปเลยนะ อย่างไอคลิป50 เมตรที่ผ่านมาของผมเนี่ย คืออันนั้นมันเปิดครั้งเดียวแล้วมันได้เลยไง คลิปมันเลยดูแบบไม่แห้งจนเกินไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดแบบ <laughs> แบบตั้งชื่อคลิปว่าเปิด50 เมตร แล้วได้เลยได้เปิด ได้เปิด ก็นั่นแหละอันนี้มาบ่นเฉยๆนะคือไม่รู้จะพูดอะไรกับด่านนี้นะเราก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะเราก็มานั่งฟังคนบ่นนั่นแหละ <laughs> มานั่งดูคนเล่นแล้วก็มานั่งฟังคนบ่นคือมันมีความแค้นจริงๆอ่ะกับไอ้ตู้ Top Legendary อ่ะ ยังไม่เคยได้ LR ตัวใหม่จากตู้นั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่เปิดแล้วกัน เปิดแต่ตู้ Dokkan Fest นั่นแล้วไอ้ตู้เบจิต้าอีโวเนี่ยเสียงเริ่มหลงแล้วนะ <laughs> บ่นจนเสียงเริ่มหลงแล้วนะไอ้ตู้เบจิต้าอีโวเนี่ย ไอ้ตัวใหม่ไม่โผล่มาสักทีเว้ย จน เดี๋ยวจะไล่ให้ฟัง LR เซล ที่ ลืมเล่า ที่ผมบอกจะเล่าใช่ไหมคือ ไอ้ที่ผมบอกจะเล่าตอนคลิปไหนไม่รู้อีกแหละ มันคือเรื่องของตั๋วรุ้งฟรี ที่ทางเกมได้แจกมาเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่มีอะไรให้เปิดตอนนั้นนะฮะก็คือแล้วก็ผมทำคลิปเปิดไปแล้วเปิดไป30กว่าใบนั่นแหละตามที่เขามีกันนั่นแหละนะ ผมทำคลิปไว้ ภาคสดิบดี ไม่มีเสียง คือ เหมือนมันอัดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเหมือนอัดแล้วอยู่ดีมันก็หยุดอัดไปเองอ่ะโปรแกรมดูนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเดี๋ยวผมไปมือไปโดนหรือยังไงก็ไม่รู้แหละไม่มีเสียงเลยผมก็เลยแบบ จะลงแต่แบบคลิปไม่มีเสียงก็ดูแปลกๆใช่ไหมก็เลยไม่ลงแล้วกันนะก็เอามาเล่าในนี้แล้วกันนะว่า ตู้นั้นผมเปิด ไอ้นั่นไป2ไอ้10ใบก็คือตู้ Top Legendary ไม่มีเชี่ยอะไรเลยก็ คงไม่บ่นซ้ำรอบ2แล้วเนาะก็คือบ่นไปแล้วแหละ ส่วนที่เหลือผมเอาไปเปิดตู้เบจิต้าอีโว ได้ LR เว้ย LR แบบ ไม่คิดว่าจะมาด้วยก็คือ มันแบบบินมาไม่มีเชี่ยอะไรเลยแล้วก็มีเบจิต้ามาตัวเดียว แล้วมันก็ฟิวชั่น แล้วอีกรอบหนึ่งก็คือ ไม่มีใครบินมาเลยเอ้ยบินแบบมั่วซั่วแต่ว่าเป็นตัวหนังสือสีทองก็คือGive me that นะก็คือโยนโปตาล่าไปก็ฟิวชั่นเป็นเบจิโต้ซูเปอร์เบจิโต้2ตัว ไม่ใช่ หมายถึงไอ้หน้าเปิดอ่ะมันเป็นซูเปอร์เบจิโต้นะฮะ มันก็ได้เป็นแบบการันตีหน้าตู้ใช่ปะล่ะ แต่ว่ามันได้ LR เว้ย แล้ว LR ที่ผมได้ก็คือเซลล์ มันคืออ้าว มันคือเซลล์เอ้ยช่างแม่งแล้วกัน ตอนแรกกะว่าจะออกแล้วก็ให้จิเลนได้ ด็อกคังหมดแต่ก็ช่างแม่งเหอะขี้เกียจแล้วนะฮะ ก็คือผมได้เป็น LR เซล <laughs> ไอเบจิโต้ซูเปอร์เบจิโต้ที่มันโผล่มาตอนหน้าเปิดกาชา ก็คือแม่งโผล่มาเป็นเซลล์ทั้งสองตัวเลยไป คือ แม่งเหมือนเดจาวูตอนโกฮังเลย คือโกฮังอันนั้นก็ทำคลิปแต่ว่าก็ไม่ได้ลงถูกไหม แต่ว่าหลังจากนั้นคือผมก็ได้โกคู UI นะก็เปิดมาอีก โอ้ยหลาย <laughs> หลายอยู่นะ หลายเติบเลยแหละนั่นแหละ มันก็เปิดเยอะแต่รู้สึกเบจิต้านี่เปิดเยอะกว่าตอนเนี้ย มันเยอะมากจนรู้สึกท้อเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่า กิจกรรมจะหมดแล้วก็ค่อยเก็บเพชรนะครับผม โอเคผมว่า เหมือนเราไม่ได้สนใจเกมเลยเหมือนเรามานั่งบ่นเฉยๆนะ จิเลนไม่เป็นไรหรอก 90,000 เอง คือตัวนี้รอ ECA เหมือนกันนะจีเลนตัวเนี้ยคือมันเก่งมาก หมายถึงอดีต <laughs> อดีตเคยเก่งมากต้องพูดอย่างนี้ตอนมันมานี่คือแบบโอ้โหแม่งยังเก่งเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ คือ นั่นแหละมัน defense มันเยอะด้วยไงช่วงนั้นน่ะมาเทียบกับไอ้โกคู UI อ่ะ มันเก่งมากช่วงนั้นแต่ก็นั่นแหละตามกาลเวลานะฮะแต่มีตัวหนึ่งที่กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยนั่นก็คือ โกหังนั่นเอง และมีอีกตัวหนึ่งที่ แม้จะผ่านมากี่ปีแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้ก็คือ LR 3 ปีนะตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เป็น LR 3 ปีที่ ความสามารถดูไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าใช้งานได้ดีมากนะมีถัง E เต็มหลอดแต่ว่าเงื่อนไขแปลงร่างคนบ่นว่ามันยากใช่ไหม ซึ่งมันก็ยากจริงแหละ ในช่วงเมื่อก่อนที่แบบ มันไม่มีด่านยากขนาดเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือ แปลงร่างก็ <laughs> ง่ายง่ายนะฮะ แล้วไม่ต้องบอกนะว่าตายก่อนอะไรอย่างนี้คือ เกมไอตัวอื่นก็เป็น ยกตัวอย่างให้เลยเดี๋ยวกูยกตัวอย่างให้เลยโกคู Ultra Instinct 6 ปี LR 6 ปี บอกเลยกูก็ใช้ยากเหมือนกันแหละ คือมันใช้ยากตรงที่ ผมชอบจะตายก่อนไหม จะตาย1จะชนะแบบเลือดแม่งแทบไม่ลดเลย2ตายแบบ Active Skill เงื่อนไขยังไม่ครบ3เงื่อนไขครบแล้วแต่กูไปตายตอนที่ ไอตัวตายเกิดไม่อยู่ <laughs> นั่นแหละนะผมก็เลยรู้สึกว่า จะเป็นตัวเชี่ยอะไรกูรู้สึกกูใช้ยากหมดเลย อย่างไอโกจิต้า4เนี่ย หลบ 50% เนี่ยคือไอช่วงแรกๆตอนที่รีวิวอะแม่งหลบเก่งมากเลยนะเว้ยแต่พอแบบ ทำคลิปตัวไหนสักตัวนี่แหละผมจำได้เคยลงช่องไปอยู่ ที่ <laughs> มันโดนไม่ตายแล้วมันเสือกหลบได้แต่ไอการหลบได้นั่นน่ะมันไม่ใช่หลบจาก passive มันหลบจาก potential ไอเชี่ยแบบ what the fuck คือมันต้องดวงซวยขนาดไหนวะ คือโดนไม่ตายแต่หลบได้เสร็จ แม่งไม่ใช่ผลจาก passive จาก potential <laughs> โอ้แบบตอนนั้นเครียดมากเลยโหแบบ ไม่ต้องหลบก็ได้จริงๆไม่ต้องหลบก็ได้ ยอมโดนไปดีกว่ากูเจ็บใจนะฮะ โอเคตอนนี้ เคียวก็ แตกมาเป็นที่ แบบ เยอะแล้วนะตอนนี้ โดนไม่ตายก็ไม่น่าเจ็บแล้วแหละมา <laughs> โดน 8,000 นะตอนนี้2ตัวนี้ถึกแล้วนะก็คือใน rotation นี้เราระวังแค่ด้านหลังก็พอนะเพราะว่า2ตัวหน้านี้คือเก่งเก่งมากๆแล้ว จีเลนก็เก่งแหละแต่ ECA จะดีกว่านี้ เอาจริงอยากทำคลิปแนวแบบวิเคราะห์ skill นะเวลาแบบมีตัวอะไรโผล่มาแล้วมานั่งวิเคราะห์อย่างเงี้ย <laughs> อยากลองเหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อมูลก่อนถูกปะล่ะ อย่างจีเลนอะไรอย่างเงี้ยแบบมีข่าวว่าจะ ECA แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากทำอยู่แต่ว่า มันก็ขี้เกียจบวกก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละเอาเวลาไปเล่นหมดเลย <laughs> ไปเลยคาลิฟูล่ากับเคล เราพูดถึง มาเข้าเกมสักทีจริงๆมีอะไรอยากบ่นเยอะเลยนะแต่ว่า เดี๋ยวคนดูเบื่อนะเดี๋ยวคนดูเบื่อว่ามาบ่นเชี่ยอะไรเยอะแยะ กูจะไปดูเกมอะไรอย่างงี้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเนี่ย คือ มันก็มานั่งดูแต่เอาจริงคำแนะนำมันไม่มีหรอกเว้ยก็มาเล่นให้ดูนี่แหละว่าทีมนี้มันก็เล่นได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือสบายแล้ว เพราะว่า คาลิฟล่าแม่งจะหลบ ถ้ามันเจอกับตัวละคร Universe Survival Saga กับ อะไรนะเพียวเซย่ามันจะหลบ เนี่ยไม่เจ็บ เนี่ยเห็นไหม คือ turn นี้เราสบายแล้วนะแล้วก็ดิสโปกับ ดิสโปแล้วก็หลบอีก50นะถ้าได้จำได้ แต่เอาจริงอ่ะไอตัวไหนที่ไม่หลบร้อย ก็ต้องนั่งลุ้นกับมันอยู่ดีอ่ะอย่าง 70% ก็ต้องนั่งลุ้นอยู่ดีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่นั่งลุ้นนี่ โหตีไม่เข้าเลย คือตัวเนี้ยมันตัวไปเคียวเนี่ยมันตัวที่ผมยังไม่ได้เปิดเส้นทางเลยนะเว้ยเปิดไม่ได้เลย คือถ้าเกิดเราเปิดได้แบบสัก 79% เนี่ย มันมีโอกาสที่จะตีเป็น4ทีเลยนะ ก็คือ defense มันจะมหาศาลมากแล้วก็ attack จะมหาศาลมากนะฮะ แล้วก็ยังมีโอกาสติด cri ด้วยเวลาแบบเจอตัวที่เราตีไม่เข้าอย่างเงี้ย แล้วเวลา stack มันจะได้แบบ เยอะหน่อย โอ้ยขี้ ผมว่าด้านหลังน่าจะโดนหนักว่ะผมขอกด ไอ้เชี่ยลด damage ตอนนี้มันคุ้มไหมวะ defense เราแค่100,000เนี่ยแต่ว่า กดไปแล้วกันนะ ยังไง คือถ้าเกิดจะผ่านจริงเราก็ไม่ต้องมานั่ง no item ถูกปะล่ะ ยังไงก็ต้องเน้นผ่านไว้ก่อนอยู่แล้วส่วน challenge นี่ก็ค่อยไปทำหลังจากทำ mission เสร็จเนี่ย อยากทำอยู่นะ no item แต่ว่า no item จริงไปเล่นด่าน เทพทำลายล้างน่าจะ โอเคกว่าเมื่อกี้มันหลบใช่ไหมลืมดู น่าจะหลบแหละ ตอนนี้คลิปก็21นาทีแล้วนะถ้าหมายถึงแบบยังไม่ตัดนะเฮ้ยมันตีหลายทีจังวะ จาก passive จากท่าไม่ตายปกติก็รวมกันเป็น3ถ้าเกิดจาก potential ด้วยนี่แม่ง 4 <laughs> ทีเลยนะ คือมันเก่งก็จริงแต่คนอ่ะชอบบ่นเว้ยว่า ต้องมานั่งดูแอนิเมชันทำไมหลายๆรอบ <laughs> ก็จริงคือผมไม่เคยมีความรู้สึกนั้นมาก่อนเพราะว่าเพิ่งมาเปิดได้ช่วงปีใหม่ เปล่าวะ ไม่ใช่ปีใหม่ดิ6 ปีนี่แหละ ครบรอบ6ก่อนครบรอบอีกมั้ง ประมาณแป๊บนึงไอ้ตั๋วคุริลินน่ะ ไม่ใช่ตั๋ว66ใบนะ ตั๋วที่เปิดได้ทีละ7อ่ะ เนี่ยผมเปิดได้จากไอ้นั่นแหละบอกว่าทำรีวิวนาน <laughs> เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วกันนะ เดี๋ยวจะคนดูจะหาว่าขี้เกียจ จะมีใครดูหรือเปล่าเหอะ <laughs> ตอนนี้ก็พูดไปนะไม่รู้จะพูดอะไรได้อ่ะยิงไปติดคลิปโอ้โห แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยดิเบิ้ลเจ๋วเจ๋วอะไรวะ จะพูดว่าเจ๋วกับเจ๋งไอ้เหี้ยมันเจ๋วเลย <laughs> โอเค 1,700,000 3 ทีนะฮะยังไงก็ defense ก็คือด่านสุดท้ายมันไม่สนหลบใช่ไหมแต่เราไม่จำเป็นแล้วไงถูกไหมเรา stack มา กี่ turn แล้วอะจะ20 turn แล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่อง หลบไม่ได้แล้วแหละจริงๆ defense มันมหาศาลแล้วอะ โอเคตายไป ด่านนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ เดี๋ยว Active Skill ค่อยไปใช้ตอน ด่านสุดท้ายแล้วกันนะ จะได้แรงๆหน่อย เอาจริงอยากใช้แบบ Active Skill ตอนผสมกับ Dokkan Mode นะ อยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนไม่ เข้าใจหัวอกคนไม่มีจิเลน <laughs> เอาลืมไปว่ามันกันในนี่ กันไม้ตายแบบลำแสงนะฮะ <laughs> ลำแสงว่ะ เอาไปคลื่นพลังแล้วกัน อีกทีนึงโอ้อันนี้จาก potential ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เพียวไซย่า ต่อยไป เตะเข้ารับ อะไรวะเนี่ย5 ล้านอันนี้ 69% ยิงทีละ5 ล้าน ไม่รู้ลิงเท่าไหร่อะไม่สนเหมือนกัน แต่เข้าแรงมาก มันตีเราไม่เข้าด้วยนะฮะ ส่วนตัวนี้1,800,000 <laughs> ก็ช่วงนี้ก็หาอะไรพูดไปเรื่อยนะตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ22 turn เฮ้ยถ้าเกิดทำได้24 turn นี่แม่ง ผมนี่เก่งมากเลยนะ <laughs> ต้องชมหน่อย เพราะไอตอนเล่นตอนนั้นน่ะมันเป็นจีเลนแบบ 55% ไง หลบอีกไม่ใช่หลบดิกัน damage ยังไงก็ได้ตีอยู่ดีอ่ะ อีกสักรอบโอ้ไม่ มาเลยมาเลย จีเรน6,100,000โอ้ my god แต่เสียดายรอบหน้ามันจะไม่เต็มอย่างนี้นะเพราะว่า ตัวอะไรท็อปโปะหายนะ แต่อย่างน้อยก็มีจีเรนแหละ หลบไม่ได้แต่ว่า defense 350,000นะฮะ โอ้โหไม้ตายจากตัวแรก ชิลมาก ตรงนี้น่าจะเอาไอ item เพิ่มเลือดแล้วแบบ อะไรนะเพิ่ม attack มานะ ถ้ารู้งี้ แต่เมื่อกี้ defense ผม 350,000แล้วก็มีการ์ดโดนไม้ตาย 8,000 นี่แม่งถือว่าแรงนะเว้ย <laughs> กับการที่กู stack มา 350,000แล้วมีการ์ดอีกเนี่ยมึงตีกูแรงมาก เฮ้ยนี่อาจจะเป็นพลังของ LRECA อาจจะแบบบอกใบ้มาว่ามันจะตีแรงขนาดนี้ตีแรงขนาดนี้แม่งก็เกมแม่งก็แตกแล้วล่ะ <laughs> เกมแม่งก็ broken แล้วล่ะ ไอ้แม่งมี defense 350,000กับมีการ์ดแม่งโดนยิง 8,000 what the fuck อุ้ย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 เจ็บนะอุ้ยเจ็บนะ อุ้ยเจ็บนะ นี่
信頼など無価値だ。強さこそ絶対だ。
มา โอ้แม่งการ์ดสวยมากเลย defense 200,000แต่ลิงคีมันเอ้ยไม่ใช่ลิงคีไอ้ คีมันไม่เต็มอ่ะ
本気を見せてやる。
ถ้าคีเต็มกับมีตัวซับนี่แม่งจะ น่าจะปาไป7 ล้านน่ะ
全力でいくぞ。
ติดคริซะฉันขอละจีเลน 69% ตัวเพื่อนคือถ้าตรงนี้จบได้นะไม่จะผ่านแบบทุก mission ได้เลย แต่จริงๆผมผ่านไปแล้วล่ะ ติดครีเถอะ ยา ไม่ติดไม่ตาย โดนไม่ตาย เสียดาย แต่มันถือว่าไวกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ไวกว่าไอ้ ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกแบบผ่านนะ ไวกว่านี้ เอ้ากูลืม ว่ากูไม่เพิ่มเลือด <laughs> ทำไมกูต้อง ปิดคลิปด้วยการแพ้ตลอดเนี่ยกูไม่เข้าใจเลย แก้ตัวไงดีวะคือมันผ่านนะฮะแต่ถ้าเกิด ก็ ใช้ item ก็ใช้ ควรใช้นะเมื่อกี้สถานการณ์เมื่อกี้ควรใช้นะแต่ การที่คนเรามันไม่ใช้ item เป็นเพราะอะไรประมาทนั่นแหละนะ <laughs> คือประมาทเองอ่ะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้มาแค่นี้เลยก็คือมาแนะนำทีมในการผ่านนะก็ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ลองผสมผสมไปก็อย่างน้อยก็ต้องมีตัวละครจักรวาลที่11สัก3ตัวแล้ว ก็จักรวาลที่6 3ตัวนะ3ตัวขึ้นไปไม่นับตัวเพื่อนนะแล้วก็สมมุติ เล่นแล้วไอ้แบบที่แบบผสมผสมเนี่ยไม่แล้วไม่ผ่านจริงอ่ะหมายถึงไม่ผ่านครบทุก mission จริงๆอ่ะ ก็แนะนำเล่นเป็นทีมไอ้นั่น สมมุตินะเราผ่านจักรวาลที่11แล้ว แล้วก็ใช้จักรวาลที่6ไปแล้วก็คือเหลือ mission ใน24 turn เนี่ยไอ้แบบ ไม่เกิน24 turn อย่างเงี้ย ก็แนะนำมันทีมที่แข็งแกร่งที่สุดพอที่จะจบมันได้นะฮะก็ ประมาณนี้แหละสำหรับการคำแนะนำของผมนะ ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วก็คลิปนี้ก็มาบ่น เอาซะเยอะเลยนะก็เป็นความคับแค้นใจอย่างหนึ่งนะกับตู้ Legendary Top Summon <laughs> ทำไมกูเรียงชื่อผิดวะมันเป็น Top Legendary นะก็ตู้เชี่ยเนี่ยแหละ เห็นคนอื่นเปิดได้จังเลยยังไม่ได้เลย คือ LR 12คือไอ้ตู้เนี่ย คือมัน มาคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับบายแล้วจ้า